สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
ในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานะคุณก้องในโลกออนไลน์นะคะ
ครับ
มีการชื่นชมค่ะผู้หญิงท่านหนึ่งจริงๆแล้ว2ท่าน
ครับ
ที่ขับรถเนี่ยฝ่าเข้าไปในเรียกว่า red zone นะพื้นที่เสี่ยงเพื่อไปช่วยแรงงานไทยที่บางคนเขาอยู่ที่แคมป์บางคนไม่รู้จะติดต่อใครอะไรยังไงค่ะ
ใช่
แต่เธอคนนี้ค่ะเรียกได้ว่ามีเรื่องราวแล้วก็ได้รับเสียงชื่นชมอย่างมากนะคะ ผู้หญิงไทยคนนี้ค่ะอย่างที่บอกนะคะ ขับเข้าไปในพื้นที่ red zone เพื่อไปรับแรงงานไทยให้กลับบ้านมาให้ได้ค่ะ
ครับ
เธอคนนี้นะคะชื่อว่าพี่แจ่ม
พี่แจ่มครับ
ซึ่งพี่แจ่มเนี่ยวันนี้เดินทางกลับประเทศไทยแล้ว เขาบอกว่าวันที่เธอได้ไปช่วยเหลือแรงงานไทยคุณก้อง เธอร้องไห้ทั้งเป็นห่วงคนไทย
ครับ
แล้วก็รับข่าวร้ายที่บ้าน
ครับ
คุณแม่เสียค่ะทำให้เธอต้องเดินทางกลับประเทศไทยในวันนี้นะคะ แล้วก็ได้มีการเปิดใจหลาย ๆ เรื่องว่าในการช่วยเหลือณเวลานั้นไม่กลัวความตายเสี่ยงเข้าไป เพราะอะไรต้องช่วยแรงงานไทยเป็นยังไง
ครับ
วันนี้ค่ะเราก็เลยมีรายงานพิเศษนะคะ ที่ใช้ชื่อตอนว่ารอยน้ำตาหญิงไทยในอิสราเอลฝ่ารถถังเข้าไปช่วยเพื่อนร่วมชาติได้ประสบความสำเร็จค่ะ
ครับ
ไปติดตามชมค่ะ นี่เป็นนาทีชีวิตที่ไม่สนและไม่ห่วงความตายของหญิงไทยสองคน ที่รู้จักกันดีที่อิสราเอล คือแม่น้อง แม่แจ๋ม หรือที่หลายคนเรียกว่าพี่แจ๋ม ขับรถไปช่วยแรงงานไทยให้ออกจากพื้นที่สีแดง ที่มีการปะทะระหว่างอิสราเอลและฮามาส โดยได้ขับรถฝ่าแนวของทหารเข้าไปช่วยเหลือคนไทย ที่ติดอยู่ในแคมป์คนงานไม่สามารถออกมาได้ ซึ่งก็จะเห็นทั้งรถถังทหารอิสราเอลที่ประจำการอยู่ และบอกว่าทหารเปิดทางให้แล้ว ซึ่งก็มีญาติต่อสายประสานมา เพื่อเข้าไปช่วยเหลือญาติ ซึ่งแม่แจ่มได้บอกว่าลุยตายเป็นตาย เจ๊คนงานโดนระเบิดตายคาที่จึงต้องเข้าไปช่วย
ถามว่าลำบากไหมลำบากมากค่ะ เพราะแม่น้องคนที่ขับรถให้ แกก็ กลัวค่ะ แกเป็นคนขี้กลัว แต่ที่เราไปคือไม่มีใครนำทาง แต่ฝากไว้กับพระเจ้าค่ะ แค่เชื่อว่า เรามาดีนะ ขอให้พระเจ้าเปิดทางให้เราทำสำเร็จ คือคิดแค่นั้นค่ะ ทำยังไงจะให้เอาน้องออกมาได้เท่านั้นค่ะ ความกลัวเราไม่รู้ว่ามันอาจจะอยู่ข้างในแต่ว่ามันไม่ได้ออกมา เพราะว่าความที่เราอยากให้น้องรอด อยากได้ให้น้องออกมา มันจะมาโฟกัสตรงนี้มากกว่าค่ะ แต่พอออกมาได้ก็ตัวสั่นเหมือนกัน ดีใจด้วยที่น้องๆเอาตัวรอดออกมา แล้วก็เสียใจด้วยกับ ครอบครัวที่ สูญเสียค่ะ
นอกจากนี้ยังมีแรงงานไทยถูกระเบิดและถูกยิงได้รับบาดเจ็บ แต่กลับถูกนายจ้าง บังคับให้ทำงาน โดยแม่แจ๋มได้เข้าไปช่วยเหลือ พาส่งโรงพยาบาลได้อย่างปลอดภัย
โดนอะไรอ่ะ
โดนไอ้
เอา
สะเก็ดระเบิดครับ
ดูแผลหน่อย
แผลตรงนี้แผลใหญ่ครับตรงนี้
แผลใหญ่เลยเหรอ
เอาออกเราไปสะเก็ดมันน่ะ
เดี๋ยวพี่เอาสโลงมาให้เปลี่ยนนะ
นี่แผลหนึ่ง
แล้วใครติดพลาสเตอร์ให้อ่ะ
ผมล้างแผลแล้วติดเองครับ เพราะ
แต่ละตัวน่ะ
โอ้ยเดี๋ยวดึงเกงขึ้นไปอีก
ถึงจะมองแล้ว
ดึงขึ้นไปอีกหน่อย
และยังมีคลิปที่แม่แจ๋มประสานทางการช่วยพาคนไทยจำนวน 32 คนออกจากแคมป์และพาไปอยู่ในที่ปลอดภัยทำให้แม่แจ๋มได้รับคำชื่นชม และโลกออนไลน์ก็ยกย่องเธอ เป็นวีรสตรีคนสำคัญของพี่น้องคนไทยในอิสราเอล
จุดแรกแจ่มพาน้องไปติดต่อที่ไหนก่อน สถานทูตไหมหรือยังไง
สถานทูตแต่ไม่มีใครรับสายไม่มีใครตอบกลับเลยค่ะ พยาบาลกับคุณหมอ เขาถามว่าหนูเป็นใคร นึกว่าเป็นหน่วยงานรัฐ ก็บอกว่า บอกไม่ถูกว่าเป็นใคร เคยบอกว่าเป็นพี่สาว แล้วเขาถามว่าทำไมไม่มีหน่วยรัฐมาดูแลเขา
อืม อืม รัฐในหมายถึงว่ารัฐของอิสราเอลเหรอคะ
ของเรา
ของคนไทย
ค่ะ คือ ทั้งหมอทั้งพยาบาลร้องไห้ตาม แล้ว ตอนเขาบอกให้เราไปเปลี่ยนเสื้อผ้าจะได้กลับบ้าน ไม่มีอะไรติดตัวเลยค่ะ ไม่มีเสื้อผ้าต้องใส่ชุดพยาบาลออกมาเดินเท้าเปล่าออกมาไม่มีรถจะกลับก็ต้องโบกแท็กซี่ค่ะ พอรู้ ว่าไม่มีการตอบรับก็ไม่ได้สนใจค่ะไม่ได้มีเวลาเราก็ต้องคิดหาวิธีช่วยเหลือกันเอาเอง
อ๋อแล้วน้องแจ่มกับแม่นองคิดวิธียังไงในช่วยเอาชาตรีกับโอโน่กลับบ้านในวันนั้นน่ะ
คือ ทางการเขารู้อยู่แล้วว่ามีคนถูกยิง มีคนโดนสะเก็ดระเบิด เขาจะจับไปลงทะเบียนเลยโดยที่ไม่รู้เลยว่าน้องยังไม่ได้แก้ไหมน้องยังบาดเจ็บอยู่ เขาจะพยายามส่งกลับบ้านให้เร็วที่สุด
อืม
เขาไม่ถามด้วยว่าอาการเป็นยังไงหมอให้อยู่กี่วัน ไม่มีการถามจับลงทะเบียนส่งกลับบ้านให้เร็วที่สุด
อืม
น้องๆต้องไปอย่างนั้นนะคะ
ในสภาพที่เป็นคนป่วยอยู่งั้นแหละ
ค่ะ
ใครมีไหมมีเข็มอยู่ติดตัวก็ต้องไปแบบนั้น
ทั้งที่มัน ต้องนอนรักษาตัว ไม่เขานั่งไม่ได้
อืม
แล้วรูกระสุนทะลุมาอย่างเงี้ย ทะลุจากข้างหน้ามาข้างหลัง แล้วโดนสะเก็ดระเบิดตามตัว
ทางนี้แม่แจ๋มหรือนางวิภาวดีวรรณชัยที่มีอายุ 40 ปี เป็นชาวจังหวัดหนองบัวลำพู แต่งงานกับสามีชาวอิสราเอล ซึ่งมีอาชีพเป็นทนายความ และเปิดสำนักงานทนายความ เพื่อรับปรึกษาและว่าความในอิสราเอล รวมถึงการรับเรื่องร้องเรียนจากแรงงานไทยในอิสราเอลมากว่า 15 ปี มีบุตรด้วยกัน 3 คน แต่ปัจจุบันก็เลิกกับสามีแล้ว และล่าสุดได้เดินทางกลับถึงประเทศไทย เพราะมารดาเสียชีวิตเมื่อวันศุกร์ที่ 13 ตุลาคมที่ผ่านมา จึงมาเคารพศพแม่ และร่วมพิธีฌาปนกิจศพคุณแม่ และจะอยู่บ้านจนถึงสิ้นปีนี้ จึงจะเดินทางกลับประเทศอิสราเอล โดยเจ้าตัวได้ย้ำอีกครั้ง ถึงการร่วมกันตระเวนช่วยเหลือแรงงานไทยในอิสราเอลว่า ช่วงเกิดเหตุรุนแรงที่กลุ่มฮามาสโจมตีอิสราเอลนั้น แรงงานไทยที่เคยติดต่อกับสำนักงานทนายความได้ติดต่อเข้ามาขอความช่วยเหลือ จึงจับมือกับแม่น้องว่าเกิดมาชาติเดียว ตายครั้งเดียว เราจะทำทุกอย่างเพื่อช่วยคนไทย จากนั้นก็พากันขับรถออกไปพบกับแรงงานที่ขอความช่วยเหลือ ทางนี้การช่วยเหลือแรงงานไทยนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะอันตรายทุกจุด บางจุดทหารไม่ให้เข้า แต่จำเป็นต้องเข้าไปเพื่อช่วยเหลือคนไทยให้ออกมา ทหารก็เลยเข้าใจและรักษาความปลอดภัยให้ จนช่วยเหลือได้สำเร็จ ทุกครั้งที่เดินทางไปช่วยเหลือแรงงานไทยนั้น มีเพียงการบอกกล่าวว่าขอให้พระเจ้าเปิดทาง คุ้มครองให้ดี เพราะตั้งใจทำอยากให้ราบรื่นและปลอดภัย พร้อมย้ำว่าขอให้คนไทยที่ทำงานในอิสราเอลมีสติและความปลอดภัย เชื่อฟังเจ้าหน้าที่อย่าออกนอกพื้นที่ เพราะหากเกิดเหตุร้ายไม่มีใครช่วยเหลือเรา ยอมรับว่าทุกคนลำบาก แต่ถ้ามีสติจะผ่านไปได้ ส่วนสถานการณ์อิสราเอลนั้นทุกวันนี้ยังไม่คลี่คลายลงเลย ขอให้ทุกคนระมัดระวังรักษาตัวเองให้ดี ดีใจกับคนไทยที่ปลอดภัยได้กลับบ้าน และเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยทุกราย ทางนี้ยังขอย้ำว่าในช่วงที่กลับมาที่บ้าน แรงงานไทยและคนไทยที่อิสราเอลยังคงติดต่อสื่อสารกันได้ตามปกติ และในพื้นที่ก็ยังมีแม่น้องคนไทยที่ยังคอยให้ความช่วยเหลือคนไทยอยู่อีกราย ด้านนายไพโรจน์ โชติกเสถียร ปลัดกระทรวงแรงงานได้กล่าวชื่นชมและขอบคุณแม่แจ่มและแม่น้องที่เสี่ยงชีวิตเดินทางเข้าช่วยเหลือแรงงานไทยในอิสราเอล เพราะต้องยอมรับว่าบางจุดบางพื้นที่รัฐเข้าไปไม่ถึงไม่ได้รับข้อมูล จากนี้ข้อมูลของแม่แจ๋มทางกระทรวงแรงงานจะเร่งเข้าไปให้ความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน โลกออนไลน์นะคะยกย่องให้แม่แจ๋มแล้วก็แม่น้องนะคะเป็นวีรสตรีแรงงานของไทยนะคะในอิสราเอลกันเลยทีเดียวค่ะ
ครับ ครับ
หลายคนนะคะคุณก้องแฟนของเราผ่านทาง
ครับ
YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะคะมีการคอมเมนต์เข้ามาว่านี่แหละคนดีก็ต้องได้รับการยกย่องเนอะซึ่งเราสองคนนะคะของไทยโพสต์ด้วยก็ยกย่องนะคะ
ใช่ ครับ
คนที่เป็นคนดีแล้วก็ช่วยเหลือเขาเรียกอะไรเพื่อน
เพื่อน
ร่วมชาติ โดยไม่คิดชีวิตจริง ๆ ค่ะ เอาเป็นว่ายังมีอีกหลายท่านนะคะ ที่อยู่ที่นู่นก็ยังน่าเป็นห่วงเนาะ
ครับ
เอากำลังใจแล้วก็ขอให้ภาครัฐนะคะ เร่งให้ความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนต่อไปด้วยค่ะ
ครับผม